องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเองตอนนี้ก็ลุยพ่นยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับในพื้นที่ตำบลแสมสารอำเภอสัตหีบ นายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีครับมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ดำเนินการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อตามจุดสุ่มเสี่ยงต่างๆรวมทั้งจุดที่มีคนหนาแน่นครับนี่ใช้รถแบบนี้ครับพ่นเลยครับนี่เช้ากระทั่งเย็นค่ำแบบนี้ก็เนื่องมาจากสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของในพื้นที่ตำบลแสมสารอำเภอสัตหีบเนี่ยยังน่าเป็นห่วงนะครับนี่ลุยทุกพื้นที่ฮะตามตอกตามซอยต่างๆ
ค่ะ
ก็เพื่อเป็นการป้องกันนะครับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีก็ตอนนี้เร่งดำเนินการฉีดพ่นฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับใช้น้ำยาฉีดพ่นเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์สารสกัดจากธรรมชาติด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็คือปลอดภัยครับแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไม่เป็นอันตรายต่อทั้งคนและก็สัตว์เลี้ยง
อืม ค่ะ
เบื้องต้นทำการฉีดพ่นตามพื้นที่เสี่ยงของตำบลแสมสารอำเภอสัตหีบไปแล้วนะครับแล้วก็จะขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับให้ครอบคลุมมากที่สุดเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นและก็สร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ใช้ชีวิตได้ทำงานกันตามปกติ
ค่ะ